เอาละผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ใน Jurassic world the game ที่เกาะของผมอีกครั้งแล้วนะครับผมเย้ สำหรับแพ็ควันนี้ผมก็ ตีไปเมื่อคืนนะครับแต่ผมยังตีไม่เสร็จเพราะว่า เดี๋ยวไม่มีแพ็คให้อัดครับ คือผมก็เช็คแล้วนะว่า มันมีแพ็คให้อัดแล้วมันมีครับ <coughs> แต่ว่าแพ็คนั้นอ่ะมันแบบ มันเวอร์เกินนะครับเอาง่ายๆเลย มันทำมาเพื่อความเวอร์วังอลังการครับ คือแพ็คนั้นอ่ะมันตีแล้วแบบผมไม่รู้จะตีไปทำไมไง เพราะว่าตัวเนี่ยก็ได้ตัวกึ่มๆนะฮะ แต่ผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าแพ็คเนี่ย แม่ง กวนบาทาขนาดไหน <coughs> มีสอง ไม่ตบ มีสองตบหนึ่งไม่ตบอะไรล่ะ สำหรับ ลิปโพใช่ลิปโพป่ะตอนนี้ ไม่รู้นะ โอเคมี4กับ3วับ กล้าทำนะเหรอนี่ เอาผมกดผิดกดบล็อกทำไม เมื่อกี้ผมกดบล็อกทำไมอ่ะ กูยังงงกับตัวเองเลยว่ากดบล็อกทำไมอ่ะมี4ตบมามี4มี4ตบ3มี4เอ้ยมี4ตบ4จะตบ3ทำไม มี4ไม่ตบเพราะฉะนั้นเราทิ้งทวนครับ เจ็บไป AI เนี่ยมันเริ่มฉลาดขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะ มี5ตบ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 4ก็ยังดีแล้วกัน ไปผมเรียกตัวนี้ว่าลิปโพแล้วกันนะ ลิปโพลงมาแล้ว เมื่อกี้มันมีแต้มเท่าไหร่นะ น่าจะมี4ตบ น่าจะมี4ดีนะตีเผื่อไปอ่ะ และยูล็อก ผู้อ่านตู้อ่านถูกหรือเปล่าวะ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ มา ไม่ต้องลงแล้วตรงเต่าอ่ะไม่เอาแล้วไปนอน ว้า มาว่ายขึ้นไปแล้วว่ายขึ้นไปแล้วแล้วก็ว่ายวนขึ้นแล้วก็บับเรียบร้อยไปดี ก็จบไปในรอบแรก จบไปในรอบที่2ครับผมเย้ คือมันเป็นรอบ2นะครับ หรือว่าจะเอาเป็นรอบแรกดี ผมว่าเป็นรอบ2ดีกว่านะมัน <coughs> จะได้ต่อกันนะอันนี้เป็นรอบ3แล้วรอบท้ายฮะ มันคืออะไรครับ มันคืออะไร มันคืออะไรเนี่ย ฮะ มันคืออะไรครับ ผมไม่เข้าใจ ต้องเล่นสวนธาตุอย่างนี้เลยเหรอ <coughs> มันบ้าไปแล้ว มันต้องให้เล่นสวนธาตุนะ <coughs> มันให้เล่นสวนธาตุ มันน่าเกลียดเกินเนี่ย แล้วเหมือนมันรู้นะเว้ย มันเหมือนมันรู้นะเว้ยว่าเราแบบมีตัวน้อยอ่ะ แม่งเหมือนมันรู้เว้ย เนี่ยแล้วมันตกแค่หนึ่งเป็นอะไรเนี่ยฮะ ผมว่ายังไงก็ต้องเก็บสองไม่ได้ตัวเนี้ย มันเก็บสองไม่ได้ ไอตัวปลาหมึกแพ้ธาตุเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ยฮะ มันเป็นอะไร มันคือขนองเหรอ ฮะ ตูดูจากช่องพี่ปามี่มาเนี่ย เองก็แบบ ไอ้นี่เกินไปแล้วอ่ะ นี่ผมตบแค่ห้าเลยนะเฮ้ย เห็นไหมล่ะ ตูดูจากช่องพี่ปามี่มาแล้ว เนี่ยแล้วมันต้องตบหมดเนี่ย มันต้องทำยังไงให้ชนะวะ เอาอย่างนี้เหรอ แล้วมันชนะธาตุด้วยนะเว้ย แล้วมันลองมาตี100ขึ้นเนี่ยผมตาย เออ มันดี มันยังชนะธาตุแต่มันติด เนี่ยดูดิ มันรู้นะเว้ย AI อ่ะ มันรู้ว่าไอ้เราเอาไอ้พวก ไอ้เนี้ยไปทำอะไรมันรู้ครับ ใครไม่รู้ไม่เคยเล่นหรอกเกมเนี้ย เออ มันรู้ว่าเราเก็บไปชาร์จ เก็บไปกันหรือเก็บไปทำอะไรเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันจะต่อได้เรื่อยๆให้ผมตาย แล้วมันจะกันหนึ่ง เชื่อผมไหมทุกคน มันต้องกันหนึ่งเพื่อให้ผมเสียแต้ม แล้วก็ตีมันให้ตาย นี่แพ้ท่านะครับ เนี่ย ยังดีที่มันใจดีเอาพวกเวล1เวล2มาให้นะ ลองมาเอาแบบเวลสูงๆเวลเทียบเท่ากับผมเนี่ย คือผมแพ้ครับ ทิ้งทวนเลยแล้วกัน เห็นไหมพอทิ้งทวนแล้วมันก็กัน3มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ได้แหละ AI อ่ะ เออ แล้วมันตบแค่หนึ่งเห็นไหมครับ คือไอความคิดของ AI อ่ะมันจะสอนให้เราตาย <laughs> จะตอนให้ตายก็ไปนอน ตาย ว่ายไปแล้วว่ายวนว่ายแบบนี้คลื่นแล้วว่ายมาก็เรียบร้อยไปดี ตายไปซะ ดูดิทุกคน โอ้โห แพ็คนี่มันเหลี่ยมจริงๆเว้ย อันนี้ผมไม่เถียงเลยแพ็คมันแบบน่าเกลียดอะ เนี่ย No the Trace เนี่ยอะไรเนี่ย No the Trace Pack เนี่ยลองไม่ให้ Legend 1 Legend 2อะ อ่ะขอแบบต่ำสุดคือ super rare ครับอย่าได้ rare หรือ common เลย Legend เนี่ย มันถึงได้คุ้มหน่อย แล้วตัวอะไรจะหนีอ่ะ พูดปลาเล็กซี่ อ๋อไม่ใช่ปลาเล็กซี่เว้ยตูมองยังไงเป็นปลาเล็กซี่เนี่ย ช่วงนี้ก็ต้องเก็บไปก่อนเพื่อเอา ดีเอแดง เราต้องเอาดีเอแดงมา เพื่อใช้ในการ แล้วผมจะตีแพ็คอะไรต่อดี คือที่ผมไม่ค่อยอัดคลิปนานอัดแค่10 นาทีเพราะว่า คลิปมันจะดูน่าเบื่อไป แล้วตูเข้าเกมมาตูยังไม่ได้เก็บเหรียญเลยดิ ในเรื่องเหรียญเนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนว่า เราต้องเก็บเฉพาะไดโนเสาร์แล้วต้องเลี้ยงไดโนเสาร์เยอะๆนะฮะ อันนี้เป็นการแนะนำ เพราะว่าถ้าแบบเราเก็บจากไอ้พวกตึกพวกเนี้ยมันไม่ได้เยอะครับ เนี่ยแล้วส่วนเนื้อก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ถึงเหรียญจะหมดแล้วก็เถอะ เหลือแค่5 ชั่วโมงนะครับ มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย เอ้ยคือผมไม่กล้าเอาไอ้ตัวนี้ไปนะเว้ยไอ้ตัวนี้ เป็นแบบ มันเป็นแท้งครับ มัน armor ไปแล้วกันนะ จะไหวไหมวะ และตัวท้ายมันไปกินเนื้อแต่ผมลืมดูอีก โคแท้งไปก่อนได้ไหม แล้วมันเลือกเปลี่ยนตัวลงมาครับโอ้โห อะตบมาสิตบมาเลย ไม่ตบ โอเคที่เหลือพวกพี่เขา damage แรงนะเอ็กโคเก็บไว้ให้พวกพี่เขาแล้วกัน โอเค ปั๊บ เอ็กโคบอก แกทำกันเหรอเดี๋ยวเจอลูกพี่ฉัน หรือต้องมารู้อีกทีว่าเอ็กโคจะเป็นได้แค่แท้งหรือไม่ได้เป็นแค่แท้งมี3ตบ3อ่ะมี3ตบ3อ่ะ มันน่าจะรู้ว่าเราบล็อก2อยู่แล้ว ถ้ามันกัน2ล่ะ กัน2ก็ไปนอน ปั๊บเรียบร้อยไปดีแล้วก็มาถึงตาของสโนราส มี4ตบ2ปั๊บ มี4ตบ2ก็ไปนอน ปั๊บเรียบร้อยไปดีแล้วมาถึงตาของ ชื่อไม่ออก เอ็กโค เอ็กโคบอกแล้วว่าตู่ไม่ได้เป็นแค่แท้ง และเอาน้องมาน้องอันนี้รุ่นน้องนะเอ็กโคมาก่อนตัวนี้และโทโร่ก็มาประมาณเดียวกับเอ็กโคนะ เพราะฉะนั้นก็ไปนอนว้า ปั๊บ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 เรียบร้อยไปดี จบไปในรอบแรกครับผม easy ปลดล็อกตัวผมทำได้อยู่แล้วครับผมเพราะว่าตัวผมเนี่ยต้องการปลดล็อกเพื่อไปทำไฮบริดอะไรพวกนี้นะครับ ชึบ มันเอาตัวมาหน้าด่ามากเลย <laughs> มันเอาตัวมาหน้าด่ามากอะพูดจริงๆมันไม่ได้ว่าแบบตัวมันโกงนะเว้ย มันเอาตัว Legend 2 Legend 3มาเนี่ย แล้วผมแบบใช้ Legend 2 Legend 3ไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าพวก Legend 2 Legend 3อ่ะมันมีน้อย กำลังฟักอยู่นะตัวนก ตี200เดี๋ยวได้ไอ้หัวเหม่งเดี๋ยวตบ เดี๋ยวจะตบสวนธาตุโชว์เลย มีสองอ่ะมีสองไม่ตบแล้ว มันเป็นโรคอะไรครับ AI ครับผมถามนะครับมันเป็นโรคอะไร โอ้โหมีสี่มันตบสองผมเกือบตายเลยเนี่ย มีสองไม่ตบ เอ้ยมีสี่ไม่ตบน่าจะบล็อกสอง เพราะฉะนั้นผมต้องชาร์จได้แค่สามแล้วก็ตีสี่ไปเนาะ เอามีห้ามึงตบมามีสี่มึงตบมาให้หมดเลย ต่อเลื่อนเข้าไปก่อนแล้วกันไป ผมพูดจะไปนอนอะไร มันกันแต่สามมันเป็นอะไร มันเป็นอะไร มีห้ามามีห้าตบมาหมดเลยดิ อยากเจออะ แล้วมันตบมาจริงด้วย แกกล้าตบพี่ของฉันเหรอเอ้ยแกกล้าตบป้าของฉันเหรอ ไปนอน ปั๊บเรียบร้อยเลยดิ โอ้โหแล้วก็กดจะปั๊บได้ หมีสี่ตบมาหมีสี่ตบสี่หมีสี่หมีสี่ตบ มีสี่ไม่ตบคุณคิดว่าเอาไปผมคิดว่าน่าจะกันสี่ครับ เอ้ากันสอง ปั๊บไปนอนสิ แล้วไจแกนโนเกโทซอรัสลงมาแล้ว โอ้โห ปั๊มมีสี่ เหลือสองไว้ทำอะไรครับเหลือสองไว้ทำอะไร ต้องโดนตุ๊กเคหัวทุยสักหน่อยตุ๊กเคหัวทุย ส่งมันลงไปนอน ไปนอนปั๊บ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 ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยดีจี จบไปในรอบที่สองครับผม คลิปนี้ถ้าเกิน20 นาทีก็คือ จะขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะ โอเคบึ๊บ โอ้โหมันช่างกล้า เอากินพืชมาสองตัวโอ้โห แหมคุณ AI จะดูถูกผมขนาดนั้นเลยเหรอ คุณ AI ตอนนี้ก็คืออลังกาเนี่ยกลายเป็นตัวที่กากาไปสำหรับผมแล้วนะ เพราะว่าตัวธรรมดามันยังโหดกว่าอลังกาอีกบางตัว และเลือกเอาเอ็กโคลงมาครับ เอ็กโค ลองเอ็กโคตบตัวนี้ผมตายผมจะไม่สุ่มแพ็คเอ็กโคอีกผมจะไปสุ่มของแม่บูแทน <laughs> มีสามตบมามีสาม ตบสองตบสอง แป๊บหนึ่งนะคาโปชูคัสลงแป๊บหนึ่ง มหาเทพคาโปยังไม่ได้ลง มีสี่มามีสี่มีสี่ตบสี่ อิ่มหนำสำราญอ่ะเด็กเดี๋ยวไทแรโนมา เอาไปนอนสิไปนอนสิว่าจะทิ้งทวนไม่ได้ทิ้งทวนไปแล้ว มีหกหกครับมีหกมีหกมีหกต่อหกมีหกต่อหกบาร์บี้ตบ บาร์บี้ตบห้า ปับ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 ปึ๊บ แล้วคาโปชูคัสลงมาแล้ว เดี๋ยวเจอมหาเทพคาโปชูคัส เมื่อกี้มันตบมาเหลือหนึ่ง ไปนอน ปับเรียบร้อยไปดีแล้วคาโปจะกินหมดหรือเปล่าคาโปจะกินหมด เดี๋ยวคาโปกินหมดครับหมีสีไม่ตบเพราะฉะนั้นคาโปซูคัสล่อเลย ไปนอน ว้า ปับปับปับเรียบร้อยไปดี จบไปในรอบสุดท้ายแล้วผมยูฮู ตอนนี้เสียงเริ่มไม่ไหวแล้วเดี๋ยวต้อง <coughs> พักสักหน่อยนะครับ แล้วแพ็ค โบไนต้า ซอรัสโบไนต้าซอรัสแพ็ค ใน Jurassic World The Game ก็ได้ ปึ๊บ โอเค คือใครๆก็รู้นะครับว่ามันจะได้ตัวนี้แต่ว่าไม่มีเงินเขียวให้ผมเลย เย้แล้วเราก็ปลดล็อกมันที่เรียบร้อยครับผม ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป อย่าเพิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดี คาโปสุคัสที่ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า